นมัสการครับอาจารย์ครับ เอาเลยดิครับนี่
เรื่องก้อนคนมีโชค
<laughs>
ยัง มาแบบไหนคือนั่งขอดหมอดอยู่นี่คือสิมา อันนี้เห็นแต่มื้อเช้านี่คืออยู่แต่มื้อเช้านี่มันแปลกนะคือสิบัดนี้คือสิมาสัมภาษณ์อีหยังอีก
เอา เอากับพึ่งเฮ็ดแล้วดิครับอาจารย์พอดีเอฟซี
เฮ็ดหยัง
เพิ่นฝาก มาถวายผลไม้ปู่ไหมครับ ผมก็ขึ้นผลไม้ตั้งแต่เช้าเติบกะ
เอาก็เห็นแล้วตะโดนแล้ว
บ่ให้เพิ่งไปล่ามาแล้วก็เอาหมากไม้ไปให้พ่อออกแม่ออกเพื่อเพิ่นมาลงวัดไป
อืม
แล้วก็นี่ครับน้ำ
อืม
นะครับเพิ่นฝาก อ่ามาถวายน้ำพระอาจารย์น้ำมาสั่น
บอกว่ามันรถนึงน่ะ
ครับขั้นรถหนึ่งครับขนมาได้หกแพ็ค <laughs> อ่าเดี๋ยวเด้อ คุณประภาสีขัดเป้า นะครับเพิ่นฝากมาถวายผลไม้ปูวันพระว่าสั่นละกะ
สาธุสาธุ
อ่าถวายน้ำพระอาจารย์ เอ้าผมเบิ่งผิดตัวนี้
อืม
โอ้ผมนึกว่าเพิ่นถวายน้ำพระอาจารย์สองร้อยเพิ่นถวายน้ำพระอาจารย์สามร้อยผมจะไปเอามาเพิ่มอีกอยู่ครับพระอาจารย์ครับ
อืมเนี่ยก็แล้วแต่นะเนาะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อรุ่นเอามาเพิ่มอีกเนาะครับเนาะ
ว่าจะเพิ่มก็ว่าจะเพิ่มก็เพิ่มเพราะมันอย่างนี้แหละ
คุณประภาสีขัดเป่าเด้อแอร์ขออนุโมทนาสาธุบุญน้ำเด้อครับผม
อืม
เพิ่น เป็นผู้พิการทางสายตา
อืม
ครับแต่ว่าเพิ่นก็ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็เคยทำบุญมาอยู่ครับอาจารย์
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ว่าโอ้ยขอทำบุญกับอาจารย์ ใครแน่ว่าซั่นเอาน้ำมาถวายพระอาจารย์ว่าซั่น
อืม บัดนี้มีหยังบัดนี้
ครับ
มีหยังบัดนี้ มีหยังมื้อนี่นะ
อ๋อมื้อนี้บ่ครับ
อืม
ก็
มีส่ำนี้
บ่ที่ครับอาจารย์บ่มีซ้ำนี้ <laughs> ต้องมีอีกจักหน่อยอยู่ดิ ไข่เน่ากับกุ้งเน่ามาแล้วดิครับอาจารย์
อืม แล้วเป็นหยัง
บัดนี้มันสิเป็นจังไดต่อไปซะนี่ผมก็ อยากสิ ผมบ่อยากฮู้ดอกครับอาจารย์จริงๆนะผม
บ่
เอฟ ซี เพิ่นอยากฮู้ก็อยากเว้าสู่เพิ่นฟัง
บ่ทันได้ฮู้บ่ทันได้ฮู้ ก็เพิ่นทันได้มานะ
ครับ
ก็เข้าใจตกมื้อนี้วันพระบัด
ครับ
กันมาก็สิมากันยามมื้อแลงพุ่นตั่ว
ครับ อู้แต่ว่า อ่า เอฟ ซี เพิ่นสอบถาม มาในคอมเมนต์หลายหลายผมก็ตอบไปในคอมเมนต์บ่ได้ว่าอยากทำบุญกับอาจารย์ไข่แอดคือบ่ลงบัญชีให้แน่ว่าซั่น แอดก็ลงให้แล้วเด้อครับมื้อวานนี่แหมลงให้ เลยนี่ครับ นี่นะครับมื้อวานนี่ลงตัวเลขที่ปูเอามาให้ตั้งแต่ว่ารองวดเอาไข่เน่ากับกุ้งเน่ามาให้ เอาไปให้มันกิน นะครับ แต่ว่าลืมบอกไปครับนี่เด้อครับทั้งไตนี่ครับผมหลายท่านบอกว่าอยากร่วมบุญกับอาจารย์ไข่แน่งวดวงหนึ่งได้ทั้งบนได้ทั้งล่างว่าซั่น นะครับนี่ครับอาจารย์ไข่ด้านล่างนี่เด้อครับผม
ตำนี้
อากะสิไล่ตอบทุกคอมเมนต์กะ บางเทื่อกะอาจสิมันบ่สะดวกที่จะพิมพ์ลงไปในหันครับอาจารย์
อืม เออมันก็แม่นล่ะ
กะก็เลยเขียน
บ่ก็บ่ได้ว่าหยังเด้อ
ครับก็เลยเขียนใส่สมุดให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งในนี้เนาะ
อืมบ่ได้เว้าหยังอยู่
แต่ว่าผมจับ ตัวเลขที่ปู่ออกมาให้นี่ครับอาจารย์ ผมจับแล้วที่ครับสี่ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้าเนี่ยตามไข่เน่ากับกุ้งเน่าเลย
จับก็จับตัว มันคำ ไปจับไปตัวก็จับตัว
ครับ แต่ว่าตัวเลขในนั้นเนาะมันมีเลขสี่เลขหนึ่ง เลขแปดเลขเก้าแล้วก็เลขศูนย์เด้อครับผม ถ้าบ่มักตัวที่คนมีโชคจับให้ กะ ก็ลองไปจับเอาเองนะครับลองไปจับเบิงจับแล้วก็เอาไปเสี่ยงเบิงครับ นะครับเอาไปเสี่ยงความฝันเบิงปู่บ่ได้เว้าว่าอยู่ในนี่หมดนะครับเราก็ยังบ่ได้เว้าว่าอยู่ในนี่บ่ทันเว้าหยัง
บ่ทันได้เว้าหยัง
บอกแค่ว่า เอาไปให้มัน
อืม
กิน ไข่เน่ากับกุ้งเน่า
ถือมาสองถุงหั่นน่ะ
ครับถือมาสองถุง
เอาไปฝากเอาไปให้มัน
ครับ
งู จำไม่ได้คำว่างู
<laughs> อาจารย์ตอกย้ำขนาดเลย
ก็แม่นตัวเนาะ ตั้งแต่มีหยัง
เอา
เพราะว่า ต้องรอมือแรง นี่แหละ
ครับ นิดนิดนิดกับบ่มีอะไรบอกครับอาจารย์
บ่บ่มีหยัง แต่ว่ากันในเว้าแล้วก็พอดีแหละได้แจ้งข่าว เอฟ ซี พร้อม
แจ้งข่าว
อืม
ว่า
ว่าบุญประเภทนี้นะ
ครับ
บ้านอาจารย์นะ
ครับ
วันที่สามสิบ มีนา
ครับ
สองห้าหกเจ็ดเนาะ
ครับวันที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อบุญประจำปี
อืม
บุญเดือนสี่
อืมประจำปีแต่ว่าวันนี้พระอาจารย์ได้จัดบวงสรวงไง
บวงสรวงใหญ่
อืม วันที่สามสิบ นะ
กับวันที่สามสิบพร้อมเลย
อืมเพราะว่าเพิ่นก็มาให้นี่ สามสี่งวดซ้อนแล้วนะ
ครับ
นะก็เลยจะได้นั่นเลยจัดบวงสรวง
ครับ ครับ
นะง่ายง่ายก็ทุกครั้งนะ
ใหญ่ก็ทุกครั้ง
อืม
ใหญ่ปานไหนครับอาจารย์
ง่ายปานนั่นล่ะ
<laughs>
เพราะว่าแกงบวงสรวงเนี่ยไปเพิ่นเฮ็ดให้อยู่ตั้งคำชะโนด
ครับ อ๋อให้ว่า สั่งให้เพิ่นจัดครบเซตชุดเต็มเลย
ครบเสร็จมาเลยเสร็จผ่านใหญ่ผ่านหยังเลยนะ
ครับ
อันน่ะ
อืม
บัดนี้ วันที่สามสิบมันน่ะบวงสรวงตอนประมาณตอนเช้าน่ะ
ครับ ตอนเช้า
อืมใครอยากมาร่วมงานนำสินะ
ครับ
มันก็จะมี สอดอกสอยดาวนะมาบุญนะมุ่งบุญนะไม่ไปก็มาซอยก็มาสินะ
ครับ ครับ อืมมีสอยโด่งสอยดาวนำ
อืมบัดนี้มีลงถอกลงทาน
มี มีโรงทานจัก
อืมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มี มีโยมมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งโยมผู้หนึ่งน่ะ
ครับ
เพิ่นไปลงทานไข่ว่าซั่นเพิ่นหมานดีว่าได้แต่ได้แต่น้ำไข่ว่าซั่น
ได้แต่น้ำไข่ก็เลยสิเฮ็ดโรงทานไข่
อืม เออ
อื
ลงทานไข่แจก
ม
นั่นแหละ
เพิ่นเป็น ไข่สุกหรือไข่ดิบหรือ
น่าจะเป็นไข่ดิบเพราะถ้าเป็นถ้าเป็นแจกจริงๆเพราะต้องเอาไปทอดให้ไปไปไปอยากเฮ็ดหยังอาหารหยังก็ได้จริงๆนะ
ครับอาจารย์ อื ม
เพิ่นก็ร่วมทำบุญนำจริงๆนะ
ครับ
นั่นน่ะ
มันสิบ่แตกบ่เนาะบาดนี้ไข่
บ่แตกหรอก นอกจากทุบหัวก็มีสวมก็ได้แตก
<laughs> ปู่ให้ไข่เน่ามาแล้ว อย่าว่าปู่สิมาบอกเอาไข่เน่าทุบหัวเด้อ <laughs>
ว่ามันจะแนวก็
คันไข่มันโง่หลายเอาไข่เน่าทุบหัวซะว่าซั่นกี้โอ้ยคือสิคักแน่
อืม โง่หลายมันก็เพิ่นก็จะทุบตัวเนาะ
ไง ครับกระกระจายเลยเหรอครับพระอาจารย์ครับเอาไข่เน่าทุบนะ
อืมนั่นล่ะเพราะว่าอันนี้รอบเพิ่นบ่เขียนคือจังมือนึงเห็นบ่เพิ่นเขียนให้เขียนเราก็บอกคนละอย่างเห็นบ่
ครับ
เขียนตัวนึงแต่ว่าเอาไข่กับกุ้งมาให้อันนึงนะ
ครับ
น่ะรอ
ครับ
ต้องรอ แต่ว่ามันก็สิบ่ปานนั้นคือจังงั้นตอนดอก ตอนตอนมันหลายอีหลีมันสลับกันไปจังซั่นน่ะ
ครับ สัญจรนี่ให้ว่าปู่มาบอกมาย้ำมาเน้นอยู่หลายรอบบ่ว่าสิเป็นแต่ว่ามาทุกรอบมีความหมายหมดครับอาจารย์
อืม
บ่ว่าจะเป็น ตัวที่ปู่เอามาให้บอกว่าอยู่ในนี่หมดก็อยู่ในหันตามความปู่บอกอีหลี นะครับหลังจากคนมีโชคกับพระอาจารย์เปลี่ยนกันจับพระอาจารย์จับศูนย์เก้าสามคนมีโชคจับเจ็ดศูนย์สามหลังจากนั้นปู่ก็มาบอกว่าเลขอยู่น้ำมัน
อืม
ที่จริงปู่บ่ได้หมายความอย่างอื่นอีหยังเลย เลขอยู่น้ำมันก็คือตัวที่คนไม่โชคจับคือขับง่ายๆเลยซ้ำนั่นเลย อย่าให้มันโง่หลายปู่ยังมาเขียนย้ำอีกว่าศูนย์สามมึงด
อืม อืมู
ป่านนั่นก็ยัง เอาล้านบ่ได้อยู่ครับได้ร้อย
ศูนย์สามก็ไข่กับกุ้งมาให้อีกติ
ครับ
อืม
พระอาจารย์ฝันอยู่ที่นครพนมก็ยังสามอยู่ทั้งเทิง
อืม
นะครับขีดขันแต่ว่าแปดอยู่ทั้งใต้
อืม
เนาะแต่ว่าสามก็มาทั้งเทิงอีหลี นะครับ ครับ
นั่นบ่มีหยังก็แจ้งข่าวซิตรงนี้ล่ะว่าอยากมาร่วมก็มาจังซี่นะ
ครับ
เพราะว่ามัน โอ้เครื่องบวงสรวงนี่นี่ตัว เครื่องบวงสรวงแม้จะมีเจ้าภาพนะเจ้าภาพทางกรุงเทพเพิ่นเป็นเครื่องอันเพิ่นอันนี้นะ
ครับ มื้อนั้นมีรถแห่พร้อม
อืม
เจ้าภาพรถแห่ก็มีแล้ว
อืมคนมีโชคโอ้คือสปอร์ตตัว มันธรรมดาตัวนี้
คนมีโชคเป็นรถแห่หน่อยครับพระอาจารย์สิเป็นรถแห่ใหญ่
อืม อืม เท่านั้นแล้ว
<laughs> มีแนวงานบ่ครับพระอาจารย์
ก็ตั้งเบิ่งเบิ่งอยู่ล่ะเดี๋ยวคุณน่ะมันจะ
เบิ่งงวดวันที่สิบหกก่อนบ่ครับ
บ่ล่ะ
ตี <laughs> หรือว่าเบิ่ง อ่าความคิดเห็นของอ่ากรรมการหมู่บ้านก่อนผู้ไทบ้านเพิ่นนำ
เออนั่นแหละ อืม
ว่าเพิ่นสิว่าจังไดกัน
อืม
เราจังค่อยสิปรึกษากันอีกรอบนึง
เออนั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่าเราแจ้งกันว่ามีบวงสรวงใหญ่หั่นล่ะ
ครับ
พราหมณ์กับ พราหมณ์บ่แม่นพราหมณ์ไปแถวให้เอามาเองมามาพร้อมแล้วสร้างเป็นสุดเลยเด้อ
เอารอบนี้มีพราหมณ์นำบ่ครับ
อืมพราหมณ์มาบวงสรวงให้เนี่ย
อ๋อให้เพิ่นเป็นผู้บวงสรวงเลย
เออพระบ่ให้พระบ่ให้หยังพระก็คือนางเป็นพิธีซื่อนะ
ครับ
มนต์พระมาเก้าลูก
อ๋อก็คือพระนี่คือให้นั่งตากแดดเพราะเป็นพิธี
บาตากแดดเลย ก็นั่งงามเป็นอย่างนี้ตัว
เอาเฮ็ดทุกรอบมายังนั่งตากแดดครับพระอาจารย์
เอาตากแดดแล้วอันนั้นมันก็ธรรมดามันบ่ได้ปานนั้นอันนี้มัน ใหญ่
ครับ
ถือว่าใหญ่หั่นล่ะ
ครับ
พวกครบหมดอ่ะนะ
ครับ ครบ ครบเซต
ถวายเสียแล้วก็จะมีจะมีนางรำ
มีนั่งร่มพร้อม
อืม
อ๋อ
น่ะ
มานี่ในส่วนของโรงถอกโรงท่าน ตอนนี้เฮาเพิ่งจะมีโรงเดียวบ่ครับ
ไป เออเพิ่นว่าก็บ่ได้บอกใครบ่ได้บอกนี่นะ
อ๋อ
แบบนี้กันไปอยากจองไปอยากกันกับติดต่อมาได้คนมีโชค ลงถากลงท่านนะ
ครับ
นั่นน่ะ
อ่า เบอร์พระอาจารย์เบอร์ไหนก่อนครับผม เบอร์โทรนะ
จะฟ้าวส่งเมียบ่รับกันบ่ได้
<laughs> เอฟ ซี ขอมากครับ
เพราะว่าเรื่องกันเรื่องเทศบาลเรื่องนี้มันนี่ยากแน่สินะ
ครับ
แต่ว่ารับได้อยู่นะแต่ว่าคันที่ว่าแจ้งลงท่านน่ะแจ้งคนมีโชคจังซี่มันก็เป็นนั่น อันนี้มันต้น มันหลายอย่างช่วงนี้มันนี่
ครับ
นี่ล่ะ เรียกทุกอย่างก็ผ่านคนมีโชคมารอดแล้วนะ
อืม ครับ
เพราะว่าอาจารย์หางแต่ว่าอาจารย์ก็บ่ได้อยู่วัดนะ ไปธุระจังซี่นะอ่า
ครับ
อันนี้ก็กับคนมีโชคแล้วพระอาจารย์ฝากคนมีโชคไว้แล้วล่ะ
ผมผม ครับผมพระอาจารย์อันนี้ผมเข้าใจเยอะหรอกครับครับ
อืม
พระอาจารย์นี่ก็ หางานให้คนมีโชคเพราะคนมีโชคบ่ค่อยมีเวียกมีงานปานใด
เออแม่น
นะครับพระอาจารย์ก็เลยหางานให้เฮ็ดเออให้เป็นธุระปะปังให้ นะครับ
คิดนี่น่ะฝากบอกบุญ
ครับ
อันของปู่เพิ่นได้มาต้องรอมืออื่นประมาณมืออื่นนี่แหละที่ก็คิดว่า
พระอาจารย์ เมื่อแรกถามปู่ให้นะครับ ว่าคนมีโชคจับตัวนี้นะโอเคบ่ถ้าถูกแล้วก็ให้ปู่มาบอกแน่ว่าเลขอยู่น้ำมัน
ว่า โอ้มันสิเพิ่น
คันบ่ทันได้ถูกก็ให้ปู่มา
เพิ่นสิบ่ว่างสิบ่
ครับ
งูบ่ได้สิมากล้าถามกูอยู่มันสิบ่ว่าบ่
ผมมาถามจังว่าผมให้พระอาจารย์ ฝากพระอาจารย์ถามให้เนาะ
<laughs> เอาแต่เราเกี่ยวกับตัวเลขกันรอกันเด้อ
ครับ
รอมืออื่นประมาณมืออื่นมืออยู่คันเพิ่นมาก็สิมามื้อแลง
ครับ อันที่จับให้นี่คือคนมีโชคจับตาม
จำได้
ตัวเลขที่อยู่ในกรอบแล้วก็สิ่งที่ปู่เอามาให้คือไข่เน่ากับกุ้งเน่านะครับ ก็เลยจับ สี่ศูนย์เก้า กับ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่แหละครับ นะครับนี่คือจับตาม ตาม
ตามตามว่าตามความฝัน
ครับตามความฝันของพระอาจารย์ครับท่านใดเห็นเป็นประการใดก็ลองคอมเมนต์กันมาครับแต่ว่าพระอาจารย์ครับ เสียงส่วนใหญ่ที่ผมเบิ่งในคอมเมนต์มานี่เพิ่นว่าคนมีโชคศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่งว่าซั่น ก็เป็นไม่ได้คือกันครับศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่งล่างสี่แปดจังเสียก็เป็นไปได้คือกัน นะครับถ้าจะมาในนี้หมดนะครับนอกต้องรอเบิ่งว่าปูจะมาบอกบ่ว่า มันอยู่ในนี่หมด ครับแต่ถ้าเพิ่นบอกว่าอยู่ในนี่ล่ะซื่อๆนี่ก็
อืม
ก็อาจสิอยู่ทั้งหมดนะครับอาจสิอยู่บางส่วนอาจจะบนหรือล่างก็เป็นไปได้ครับ
อืม
มา
น่าฝากทำไมไม่ต้องเบิ่งต้องรอบปู
ครับ
บอกเลยนี่ซื้อหรอกที่ว่าฝากก็ไม่โชคมันแบบตัวมาอะไร
<laughs> โทรหาอาจารย์ได้
เออบริวารหรอกว่าไป
ครับเนี่ยเราโทรเบอร์ไหนครับอาจารย์ครับ
เบอร์นั่นเด้เบอร์ศูนย์ เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งอยู่วะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ตัวมาเบอร์นี่บอกว่าเบอร์นั้นมันนั่น ตัวมาเบอร์ ศูนย์เก้าเก้า
เอ่อเบอร์พระอาจารย์นะครับศูนย์เก้าเก้า
สี่สองสาม
สี่สองสาม
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ด
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ด
เออนี่แหละ
นะครับศูนย์เก้าเก้าสี่สองสาม
ไอ้โทรเบอร์นี่นะ
เจ็ดศูนย์สี่เจ็ด
ไอ้โทรเบอร์นี่
ครับให้โทรเบอร์นี้
อืมก็ก็ไม่โทรก็ลงไปเพิ่มแน่
ครับเดี๋ยวผมจะเอาเอาลงไปอยู่ครับเบอร์โทรพระอาจารย์ครับ
นั่นแหละสำหรับอันญาติร่วมที่ร่วมบุญกับอันโบสถ์นะ
ครับ
เดี๋ยวพระอาจารย์จะเอาไปถวายเพิ่นน่ะ คุยกับเจ้าวาดเพิ่นแล้วล่ะจะไปถวายเมื่อไรเสร็จเดี๋ยวจิท้ายลงให้เบิ้ง
ครับ ครับ
ให้คนไปโจกไปทายเบิ้งว่าไปถวายเมื่อใดนะ
ครับ อ่า
พอส่วนนึงก็ไปหายแล้วแต่ว่าอีกส่วนนึงก็ยังอยู่จังซี่นะ
ครับ เอาจังซี่ครับพระอาจารย์เอาใกล้ๆนี่แหละว่าอย่าไปไกลเพราะว่า
เพราะว่า
เอฟซี ญี่ปุ่นกับฝากมากผมก็จะได้ไปถวายพร้อมกัน
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอันนั้นเพราะว่าหนึ่งอันเดี๋ยวนี้มัน
ครับ